สู้เอาไป
เอาแม่
สาธุปู
สาธุ สาธุ สาธุ
ปูเว้าบ่ได้
อยู่นี่
จับ จับนิ่งๆเนี่ยปูก็น้อยบ่เห็น
อืมสั่นตั้งหัวปูมืออย่าสั่น
อืม
อืม
เอา
ละ
เอาแม่นแล้ว
โอ้แต่มันดีครับปูก็ได้
แล้วอยู่แล้วบาดนี้ ปูให้คักแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
อืม
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ
ปูบอกว่าเอาเนื้อเนียนๆนะก็จับแน่โอ้เนื้อเนียนอีหลีบีบบ่ลงเลย
เออถือใจปูคักปานหยังบาดเนี่ย
จัดให้ปูกับปันยัง เก้าสามให้แตกนะปูเด้อพุ่นน่ะแน่นตุกตุกอยู่เพิ่นละเหี่ยวเหี่ยวยันยันน่ะสิเพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่มัก
เพิ่นบ่มัก
เออเพิ่น
ก็เลยได้จัดพนังสามพนังมาอีกเนาะพี่
ใส่น้อพะนางหนึ่ง
น่าเนาะค่ะ
ใส่เครื่องประดับอยู่ค่ะแม่แล้วกำลัง
โธ่เบิ่งดูพี่น้องนางลำงามงามแตกแท้ละ
นี่นะแตกแตกอีกแท้งวดนี้นะครับเนาะ
แตก นางลำกับสามนางพร้อม มาลำถวายปู เอาเมื่อนี้พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้ว อยู่นำกันไปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
สองห้าเก้ามันแตกเนาะ
พอดีมื้อนี้บ่มีงานอยู่สโนดพร้อมบ้านพอดีเลยมื้อนี้
เพราะว่าอย่างปู มื้อนั้นปูบ่พอใจ นางลำมาลำสองเพลงเมื่อเลยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันละชื่นชมความงามนางลำอยู่เพิ่นน่ะ <laughs> โอ้ยปูงวนน่ะให้มันแตกเด้อปู สิเอานางมาใหม่มันเลยแตกค่ะไม่ฉะนั้นแล้วเพิ่นบอกว่า เอางามๆเด้อโอ้ยปูข่อยมักงาม <laughs> แตกโป๊ะเลยพี่น้องงวดนี้นะคะเนาะสองเก้าสามจุดแล้วว่านั่งลำสิมา
น้องเบลอยู่บ้านจ้า
รหัสทรัพย์ ประธานทรัพย์ให้นางลำในเด้อปู จุดขึ้นมาสองเก้าสามเฮ็ดจังไหนล่ะพี่น้องสองเก้าสามจุดขึ้นมา
ไว้กันนวลมันหลดแล้ว
นวลละพี่น้อง <laughs> นี่คือปาฏิหาริย์อีหลีเนาะค่ะเนาะไปขออยู่ไสไปวัง ทำหน้าค่าวังหน้าค่าก็ได้เจ็ดเก้าสามเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปหาปูเดือสามสามเก้าค่ะเก้าสามเก้าสี่มาจุดอยู่เฮือนกับสองเก้าสามค่ะพี่น้องสิเฮ็ดจังไหนล่ะผู้กาเอ้ยอีพ่อเอ้ยอีพ่อ ให้มันแตกคือผู้สิเอาพะนางมาอีก <laughs> พะนาง
ไว้ลูกหลานจะถวายขอเป็นพุทธบูชาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สา
สาธ
ธุ
ุ
เตรียม
เอาพี่น้องครับยาว
น้อมสการผู้บานนา
เอาเกี้ยงน้อง
นา
สี่เพลงพุ่นเด้อ
นาคีบาดาล น้อมสการผู้บานราชา เอราปทา นาคาเทมบดี เอราปทา นาคาเทมบดี สองหันทากราบลงเทพพระบาทหน่วยนา บาทพระบงองค์นาคิน พระบดินทร์ นาคา เท วา ข้าเจริญน้อมสการโคนเชิญทั่ววังเวินกระแส น้ำ ขอตามเสด็จ พระเวทดาว จอมเจ้า นาคา เอราปทา องค์พญา ศรีสุโธ เอาแสงทรง
พี่น้องเอาซับไปพี่น้อง สามตัว
เดี๋ยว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  สามตัวเหรอ
เดี๋ยว
สามตัว เอาแล้วเด้อพี่น้องวันนี้ได้
สามตัวตรงค่ะพี่น้อง
โอเดชพระนามเอ่ยพระนามเอ่ยองค์ยาสีปฐมมา โยสาพนามิ สีมาลาหอมห้วยเฮา
อดเอาไปเด้ออีพ่อ อยากฟ้อนถวายอีพ่อคือกันล่ะ
ฟ้อนน้ำแม่
โอเดชพระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ย
เป็นจังไหนพี่น้อง คือกั้นหายใจแท้
พี่น้องเอ้ยอยากล้ำแห้ง สาธุเด้อผู้เฒ่าขออนุญาตล้ำเด้อปู่ จังไหนละบาดนี่ มันคือซ่าแท้ พี่น้องมามวนน้ำกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่เข้าปู เอาอยู่เอาไม่เข้าน้ำมันไม่เข้าไม่เนี่ย
ปูปวดแอวแล้วปูมาแล้วอยากสูบยาแล้ว เอาเบิ่งมือเบิ่งมือค่ะเบิ่งมือ มือมือ ตัวใดละปูซีซี
ตัวใดปูตัวใด เบิ่งมือปูเด้อค่ะเบิ่งมือค่ะ
ปูอย่าเห็นเร็วเลยปูแนมบ่ทัน
เบิ่งมือปูเด้อค่ะพี่น้องเอา
สังเกตมือสังเกตมือค่ะ
ทั้งเที่ยวหมากทั้งสูบยาปู
ปาดปู
สามตัวแตกแน่เลย
เที่ยวมากแล้วก็ยังอยากสูบยาอีก
เฮ็ดบอกหน่อยว่าสั่น จะมันเฮ็ดบาปปูครับ
เป็นหยัง
บอกหน่อยว่าสั่น
เพิ่นมากอดไง โอ้ยเพิ่นมาเอากอดไง เรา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  ชื่อเราอ่ะ
โอ้ เราเรา
อยากเรา
ปูอยากเราแล้วบัดนี้
อยากเราแล้วค่ะ ยังมาแล้วอยากกินเรา
เอ้า ปูคือ ไปไว้มาไว้แต่เนาะบาดเนี่ย
ให้ลูกหลานปู่รวยๆแล้ว
สาธุ
สาธุ
มันแรงเหรอ มันแรง ไปเอาแล้ว
เอาอยู่ละปู่เอ้ยมองสิซื้อนะที่มันทำมายากแท้
จังไดสิซื้อได้ล่ะปู่
อ่าหาให้ได้ฮะ
ที่ไปให้ไปสาง ที่สนมัน เพื่อหายมัน มันจะไปให้ไปสาง
ฟังปูเว่านะครับ
ปู่อยากเฮ็ดอยากสร้างหม่องใดปู่
ให้เฮ็ด
ปู่อย่าหายปู่
ให้เฮ็ดหยังดีใจ
ปู่ดีใจ
ดีใจก็ให้บัดเนี่ย
ปู่
เออ
มันจะเอาไปให้ไปสาง มันมาขอปู่ปู่ให้มาแล้ว
ให้แล้วให้แล้วก็สาธุวันนี้งวดนี้ก็ให้อีก
มันได้อีก ให้มันอีกมันขอ
ให้อีกงวดนี้ก็ให้อีก
โทษเด้อ ถามได้บ่
ตัวใดล่ะปูตัวใดล่ะให้อีหลาหน่อยตัวใด
ปู่บอกมาแล้ว
โอ้บอกนางแล้ว
บอกมาแล้วล่ะ มันเอาไปแล้ว
บอกแล้ว
น้อยบอกปู
อยากอยากให้ปู่ย้ำให้อีกแม่เจ้าค่ะปู่
ให้แล้ว
ให้แล้ว
พ่อไว้ให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้วสาธุ มวนบ่ปู อยากได้อีกบ่
เอา
เอาอีก
เอานางรำ
เอานางรำอีกงวดนี้สามตัวบนสองตัวล่างเด้อปู
จ้ะ
โอ้สาธุสาธุ สามตัวบนสองตัวล่างได้นางรำอีกงวดสีมานี่ ปูมีหยังสีเว้ากับลูกกับหลานบ่
มันมาขอปู่ เอาไปทรัพย์ ปู่ให้มันไปแล้ว มันขอจะเอาทรัพย์
ปู่ใดน้อนี่เจ้าค่ะปู่บอกลูกบอกหลานแน่
ปู่เฒ่า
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 อยู่ข้างๆนี่แม่นบ่ โอ้ สาธุ อยากได้หยังบ่อยู่ข้างๆเขามั่งลงแล้วสิเอาขึ้นอยู่บ่
เฮ็ดดีแล้ว
หรือมาอยู่เฮียนน้ำอีหลานี่บ่
มาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วเรียบร้อย เอา อยู่น้ำอีหลาก็อยู่แต่ว่าก็ให้เขาล่ำเขารวยตัวกันอยู่น้ำเขา
ขนาดตัว
อืมอยู่น้ำเขาก็ให้เขาได้สุสิ่งสุอย่าง ยายไอ้อัน ไปแล้ว
โอ้ไปแล้วปูปูดีใจ
ไปแล้ว
ปูไปแล้วปูดีใจครับท่านผู้ชมครับ
ไปแล้วครับผม
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุเด้อปู
เขามั่งเฮียนแล้วลงเฮียน
สัตว์ก็อยู่น้ำยีลาว่าซั่น
เขามั่งแล้วเรา
ปูเฒ่า
ยายกินดา
เนี่ยหัวบาดนี่
ไปยังบัดนี้
ไปเป็นยัง
โอ้ย
ว่ามันมาไหมเหรอแม่ยา
ว่าแม่น
ยามาเด้อบาดนี้
โอ้ยก็ตกใจหมด
ว่าหันปูมา
ขากันคอกับที่ใส่เลย
เฒ่ามา
เจ้าบ่รู้ว่า
ขอตัวขอไปอาหลานแล้วค่ะเด้อ
ผ่าพันข้อแม่ยาเอาไป
ผ่าพันคอกับที่ใส่ว่าควรผ่านพี่น้องขอยกระตกใจจะขวาง
โอ้คนละตกใจคือกัน
มาเยอะควรมา
หัวคือแม่ตกใจ
ตัวเลข
พี่น้อง
เขียนตัวเลขไว้ให้เราเนี่ย
ที่จินดาเจ้าอย่าเพิ่งหนีไปไหนเจ้านั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวจะเขียนแนวทางตัวเลขพี่น้องลอกกับเจ้าอยู่นี่ประมาณหมื่นคนทุกช่องนะครับเพราะว่าต้องการจะเห็นตัวเลขท้ายคลิปนะครับ
เอา
แม่นบ่
เมื่อนี้ไม่เลขถูกมาสองเก้าสามเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อันนั้นก็ยังเป็นชุดเก่าที่เคยให้ไปแม่นบ่ค่ะ
ก็สามเก้าเก้าสามคือเก่าละเพิ่นย้ำให้ แม่นบ่
เอาพี่น้องที่รอคอยนะครับ หลังจากฟังล่ำฟังแค้นแล้วแล้วก็เกจินดาแล้วก็ล่ำสู่ฟังปูก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เราก็เห็นแล้วตัวเลข
มาอีกบ่
มาอีกแล้ว
มาอีกบ่
ตัวไป
ทูเอาไป
เอาแม่
สาธุปู
สาธุสาธุสาธุ
ปูเว้าบ่ได้
จับจับนิ่งๆเนี่ยปูก็น้อยบ่เห็น
อืมสั้นตั้งหัวปูมือจะสั้น
อืม
อืม
เอาเอาแม่นแล้ว
ละ แต่มันดีครับปูกันเลย
แล้วอยู่แล้วบาดนี้ปูให้คักแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
อืม
เอา
ขอมาถึงนี้นะ
ลูกบ่ทันได้
เราก็เห็น
ปูให้คักแล้ว
โอ้เหียแตกเหียแตกแล้ว
เอานี่ก็ว่านี่นะยศก่อนรอดไปก่อนแม่พี่น้องมัน
เหียแตกเหียแตกแล้ว
รอดสักพักครับคุณผู้ชมครับช่องมันหลาย
ปูเพิ่นให้ลูกให้หลานเพิ่นตั้งใจลูกให้หลานคักเนาะ
โยก ไปเอากะสมมติเขียนเลขมาให้แม่แน่อยู่น้ำพ่ออยู่ไส
เอาพี่น้องเห็นบ่
เอาแตก
กล้องก็คือ
แตกแน่แน่ให้มันดังว่าปูบ่ระเบิดพุ่นเด้อปูเด้อ
เห็นมั้เนาะพี่น้อง
เห็นบ่นะจ้าถ้าไม่เห็นจะอ้วยกลับขึ้นอีก
ครับเดี๋ยวผม
เจ้าได้ไป มากระซิบบอกว่างหัน เก้าสามเจ็ด ก็เข้ากันกับเจ๊จินดาคือเก่าบ่ไปใช้พี่น้องเก้าสามเจ็ดเฮาตัดเลนเนาะ ใกล้ไปบ่ เจ็ดเก้าสามจังสี่ก็ได้
เดี๋ยวไป
เลขสวยนะพี่นะค่ะเลขสวยเลขสวยจ้า แต่ว่าก็ซื้อได้บ่ได้ก็ อยู่ที่ดวงของแต่ละคนเด้อพี่น้องเด้อกะ
อันนี้ก็
เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง
ในการเสี่ยงโชค แต่ละงวดเจ๊จินดาก็มีกู้งวด ถ้าเลขออกปุ๊บก็มันก็ฟันอีกค่ะพี่น้อง
เจ๊จินดาเพิ่นอยู่กับปู่กับย่าเด้เนาะ
แม่น อยู่กับปู่กับย่า
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็บอกเพิ่นมาปู่เอ้ยลูกบ่ได้นอนเฮียนไปนอนเฮือนพี่หมอนเด้อ เป็นวันบางอาทิตย์น่ะ
ชัดแล้วจ้า
ตอนปู่เป็นเฒ่า
ยุ่มมองนี่เป็นยังไงจ้า
เบิ่งเอาเด้อแต่ปูแต่เป็นน้องเป็นบ่าวเป็นเฒ่าว่าซั่น ปูเฒ่าแล้ว
แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เขามาใหม่เขามาที่หลังบ่ทันได้เห็นตัวเลขค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปเยอะๆนะคะให้พี่น้องได้เห็นนำกันค่ะ ตัวเลขเจ๊จินดางวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะวิ่งเก้าวิ่งสามเน้นเน้นสามสามเก้าสี่สี่เก้า สี่เก้าเก้าสี่สามเก้าเก้าสามเน้นสุดๆสี่เก้ากับสามเก้าค่ะ พุ่มปูกับสิบบอกแปดเก้าหนึ่งนะคะรองแปดสาม เลขทูบสองเก้าสามค่ะ
แม่นค่ะพี่น้อง มือมาจากดอนปูเดือ สิเว้าสู่ฟัง ไปนอนเฮือนพี่หม่อนกับมาเฮือนเจ้าของแล้วบ่เป็นแต่อยู่ก็เลยมาจุดธูปขอบอกปู่กระจดตัวเลขโซ่ให้ปู่ฟัง ปู่เจ้าคะลูกบ่ได้นอนบ้านแต่ว่าลูกไปนอนบ้านพี่หมอนไปบอกปู่ ลูกก็มานอนฝันเห็นปู่เดือพาลูกเข้าป่านั่งซาเล้งพี่หมอนคือแปดสามเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้รหัสซับลูกน่ะคือสี่สี่เก้ากับสามสามเก้า ลูกก็ได้ซื้อไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นได้สร้างเวียงวันเพิ่นเด้อปู่เด้อ เห็นแล้ว ให้เพิ่นได้สร้างเวียงวังเพิ่นเด้อปู่ก็บอกว่าจังซี่เนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะผุผุพังเบิดตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่ในอดีตชาติพุ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยมาบอกให้ลูกเนี่ยให้ไปสร้างให้เพิ่นแหน่ แต่ว่าก็ลูกบอกว่าลูกบ่มีทรัพย์เพิ่นก็เขียนให้ โตตัวนี้ก่อนนะคะ เพิ่นเขียนให้ตัวนี้ก่อนนะคะ อืม นี่นะคะพี่น้องเนาะ
สี่สี่เก้า
แม่นแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันสิดังคือผู้แตงนี่ก็ซื้อตัวนี้นำเด้อลูกเด้อเพิ่นว่า ก็เลยนำไปเบิดสองนี่แหละค่ะ อืมเพิ่นบอกตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ